ไมล์ห้าพันโลรถมือเดียว เลขไมล์แท้เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ วิ่งน้อยที่สุดในตลาด เป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกัน สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า NISSAN Note หนึ่งจุดสอง VL ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถบ้านบางเดิมมือเดียวนะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าพันโลนะครับ ตามที่แจ้งเลย ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ สภาพเป็นยังไง มาเลยชมกันเหมือนเดิมครับ ก็คันนี้เป็น NISSAN Note นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือว่าเป็นรถไมล์น้อยนะครับ ไมล์ห้าพันหกร้อย กิโลเมตรแท้ๆเท่านั้นนะครับ ก็มาดูห้องเครื่อง body กันเลยนะครับ ก็ตรงนี้เรากล้าการันตีตัวถังแล้วก็เลขไมล์นะครับผมว่าวิ่งน้อยจริงๆนะครับ อ่า คันนี้เหตุผลที่ทำไมวิ่งน้อยก็เพราะว่าเป็นรถสำรองในการใช้งานของลูกค้านะครับ ไม่ได้เป็นรถหลักภายในบ้านนะครับ ก็เลยวิ่งน้อยเลยนะครับ ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับผม ก็เรามาดูเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พวกคันหน้าอะไรพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงอะไรต่างๆ ตะเข็บ เม็ดอาร์คอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ แผ่นกรองความร้อนอยู่ครบนะครับ ซุ้มซ้าย ซุ้มขวานะครับ ก็อย่างที่เคยแจ้งลูกค้าไปนะครับ ว่ารถตระกูลพวก ECO CAR เนี่ยฮะ ภายในห้องเครื่องของรถเนี่ยจะคนละสีกับ body รถนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นสีเทาๆอะไรพวกนี้ อันนี้คือจุดดีของรถพวกนี้ทำให้ดูง่ายนะครับ แล้วก็ละอองในการพ่นจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจโรงงานพ่นโรงงานจงใจพ่นแบบนี้มานะครับผม แล้วก็คันนี้จุดเด่นที่แจ้งไปข้างต้นก็คือเลขไมล์เพียง ห้าพันหกร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คือพอเลขไมล์เท่านี้ หนึ่งเลยช่วงล่างป้ายแดงชัดๆนะครับผม แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยไม่ได้ขับเร็วเลยนะครับ ไม่มีดังนะครับ แล้วก็เรามาดูปลั๊กสายไฟต่างๆนะครับ เนี่ยร่องรอยต่างๆเนี่ยมันจะ make sense เลยว่า มันเป็นเป็นรถนอนเฉยๆอย่างเดียวเลย เป็นรถจอดเฉยๆอย่างเดียวเลยนะครับผม แต่คันนี้ก็เข้าเช็คระยะสู่นิสสันตามทุกๆระยะนะครับ ตามที่ ทางศูนย์บริการเรียกกลับไป service หรือ maintenance เช็คระยะทุกๆหกเดือนหรือปีหนึ่งนะครับผม อ่าโอเค ก็ประมาณนี้ โดยรวมรถคันนี้เป็นสีดำเงานะครับดำเงาฉ่ำทั้งคันเลย นะครับดำเงาฉ่ำทั้งคันเลย สภาพสีดีมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ก็ปั่นเคลือบมาแล้วนะครับ คนปั่นเคลือบก็ตากล้องผมเนี่ยแหละนะฮะทำแล้วนะครับ ลูกค้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว VL นะครับ VL ก็คือว่าเป็นตัว Push Start Air Auto แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนจากโรงงานนะครับ นี่กล้องรอบคันจะมีจุกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นว่าหน้าจอเป็นยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้เราเปิดเข้ามาชมในรถกันเลยนะครับ รีโมทก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็น Smart Keyless นะครับผม ก็ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ออปชั่นก็ผมมาแจ้งตรงนี้นิดนึงนะครับ พี่อุ้ยเข้ามาถ่ายได้เลย ก็จะมีการชนเตือนรถคันข้างหน้านะครับ การออกนอกเลนนะครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้จากภายในรถเลยนะครับผม คือออปชันเยอะมากตัว VL ของนิสสันเนี่ยนะครับผม แล้วก็เป็น Air Auto นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันพวงมาลัย โอเค เดี๋ยวผมให้พี่อุ้ยเข้ามาถ่าย ภายในกันดีกว่านะฮะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นวิทยุ Kenwood จากนิสสันเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ Air Auto แล้วก็กระจกมองหลังมีกล้องภายในกระจกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงกล้องรอบคันนะครับออปชั่นยิ่งกว่ารถ เอส ยู วี บางตัวอีกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับได้ push start แล้วนะครับจอไมล์ก็ประมาณนี้เลย ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับก็ฟังก์ชันพวงมาลัยเบาะหนังภายในหอมๆ ถุงพลาสติกบางจุดยังอยู่ครบนะครับผ้าหลังคาสะอาดภายในสะอาดนะครับผมเบาะแน่นเลยนะเบาะนี่คือบอกว่าเลยว่าแน่นเลยนะครับก็มามาทางด้านหลังต่อ มาทางด้านหลังก็กว้าง นั่งได้สบายนะฮะนั่งได้สบายเลย ก็เหยียดขาสบายมีหมอนรองพิงหัวอะไรก็ประมาณนี้ นะครับอ่ะ ได้อยู่นะครับใช้ภายในครอบครัวนะครับออกต่างจังหวัดได้เก็บของได้นะครับเป็นรถฮาร์ดแบ็กห้าประตูนะครับผมก็ประมาณนี้ อ่าออปชั่นผมบอกเลยว่าตัวนี้โอเคนะ ผมผมผมว่าโอเคออปชั่นกับตัว NISSAN Note เลยตัวท็อปเลยนะครับใครได้ไปคันนี้คือคุ้มมากนะครับก็มาดูด้านหลังกันเหมือนเดิม อ่าอันนี้ก็ภายในนะครับที่พี่อุ้ยถ่ายให้ สวยเลยนะครับด้านหลังก็แพ้ไม่ไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับก็เหมือนเดิมเม็ดอาร์คซ้ายขวาอยู่ครบนะครับตามที่เรียนแจ้งเลยว่าคันนี้เรารับประกันตัวถังและเลขไมล์ให้นะครับผมมาดูพื้นท้ายถาดท้ายยางอะไหล่เป็นไงบ้างนะครับเครื่องมือครบไหมครบอยู่แล้วแหละเนาะลูกค้าไม่ได้เอาไปไหนอยู่แล้วนะครับก็มาเป็น gift set เลยนะครับมีโฟมรองนะครับแม่แรงที่ถอดล้อยางอะไหล่ไม่เคยใช้พื้นท้ายเดิมซีลยางตะเข็บเหลืองครบนะครับผมก็มีพื้นปูอะไรก็ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เบาะหลังพับได้นะพับได้ประมาณนี้พับได้อยู่พับได้อยู่ครับเบาะหลังพับได้อยู่ โอเคก็ ก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่ นะครับผมจริงๆรถมันไม่ขี้เหร่อยู่แล้ว NISSAN Note เขาออกแบบมาเป็นทรง modern modern อยู่แล้วนะครับยิ่งพวงมาลัยเขาออกแบบมาสวยเลยนะครับผม อ่า ด้านหลังก็จะมีกล้องอีก ด้านหลังก็จะมีกล้องอีกแล้วก็เลขทะเบียนสวยนะครับเก้าเก้าสี่ห้าสวยพอสมควรนะครับอ่ากรอบป้ายนิสสันครบนะครับ ก็สีดำเงาทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอกสารกันต่อดีกว่านะครับ อ่ามาดูเอกสารกันต่อ โอเคก็ตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นคู่มือและ book service นะครับคู่มือนะครับนี่คู่มือนะครับแล้วก็ อ่าตัว book service นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานของตัววิทยุนะครับแล้วก็นี่เลยนี่รถใหม่จริงคือไม่ได้ใช้นะครับรีโมทยังอยู่ในถุงซีลของเขาเลยนะครับก็ประมาณนี้ กุญแจ กุญแจมีสองชุดนะครับก็ กุญแจสองชุดจากเดิมโรงงานแท้ๆเลยนะครับครบถ้วน อ่าตัวเพจก็ยังอยู่นะครับเพจรหัสโค้ดกุญแจนะครับต้องมีนะต้องมี นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ มาต่อกันด้วยที่เล่มทะเบียนรถนะครับเล่มสวยไหมรถสวยแล้วก็เล่มทะเบียนต้องสวยด้วยนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเล่มรถมือเดียวเลยนะครับเป็นรถมือเดียวเลย นะครับรถมือเดียวมือเดียวป้ายแดงปีหนึ่งเจ็ดแท้นะครับผ่านนิสสันลิสซิ่งนะครับอ่ารถมือเดียวเลยออกไฟแนนซ์มาก็ปิดบัญชีมาเรียบร้อยภาษีต่อแล้วปีหกห้าหน้าสิบแปดไม่เคยติดแก๊สไม่เคยหยุดใช้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยหยุดใช้ อ่าไม่เคยผ่านการประมูลนะครับไม่เคยชำรุดสูญหายนะครับสมบูรณ์นะก็สวยทั้งรถทั้งเล่มเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว ถ่ายรอบคันเหมือนเดิม นะครับถ่ายรอบคันให้ลูกค้าชมเหมือนเดิมว่าสีเงาวับวับเลย นะครับแล้วเดี๋ยวพาไปลอง สอง วี แอล สิบเจ็ด เลขไมล์เพียง ห้า หกร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอ่าเป็นไงสวยไหม เคลือบสีออกมาแล้วคันนี้บอกเลยว่า ฉ่ำๆเงามากนะครับผม อ่า ที่สำคัญตัวนี้เป็นรถที่ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไปด้วยนะครับใช้งานได้เต็มที่แน่นอนก็โอเคครับขึ้นรถเลยนะครับพี่อุ้ยขึ้นรถเลยครับผม โอเคนะครับก็ตอนนี้อยู่ในเจ้าตัว NISSAN Note หนึ่งจุดสอง วี แอล แล้วนะครับก็ตัวท็อปที่ผมแจ้งก็คือมีฟังก์ชันพวงมาลัยแล้วก็มีการเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็กันอุบัติเหตุรถคันข้างหน้านะครับมีเซ็นเซอร์แล้วก็พิเศษเลยตัวนี้จะได้เป็นกล้องสี่ตัวคือกล้องรอบคันนะครับก็คือ ผมว่าดีเลย ผมบอกเลยนะดีกว่า เอส ยู วี บางตัวอีกนะครับผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องทดลองขับกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้รถก็ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตามที่แจ้งเมื่อต้นคลิปนะครับคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้และไมล์ ห้าพัน โลเนี่ยหนึ่งเลยนะครับช่วงล่าง เหมือนป้ายแดงเลย ไม่มีดัง <laughs> นะครับโอเค เนี่ยความรู้สึกว่าไม่มีสถานไม่มีสะพือเลยนะครับ อ่าโอเคออกตัวไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมคาดเข็มขัดนิดนึงนะครับอ่าเพื่อเก็บเสียงออก โอเค ครับเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับ ศูนย์ตรงวิ่งดีนะผมผมจะคิดอยู่นิดนึงว่า NISSAN Note หนึ่งจุดสอง ไอตัวเนี้ยผมคิดว่า วิศวกรเขาน่าจะออกแบบเกียร์มาได้อัตราเร่งดีนะเพราะผมมีความรู้สึกว่าเวลาขับเนี่ยมันไม่อืด นะครับมันไม่อืดมันมันพุ่งออกตัวได้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเขาปรับอัตราทดเกียร์มาได้โอเคเลยนะครับ อืม ช่วงล่างดีนะครับ จริงๆรถตัวห้าประตูเนี่ยทัศนวิสัยมันดีอยู่แล้วเพราะว่ากระจกมันเยอะนะครับมองรอบคันได้สบายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน เป็นไง โอเคนะไม่ขี้เหร่นะครับ นี่แปดสิบแล้วแป๊บเดียวเนี่ยนะครับวันนี้ถนนโล่งผมลองให้ได้นะครับก็ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วนะครับปล่อยมือสบายเลยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าศูนย์ดีมากนะครับ ศูนย์ดีเลยผมว่าโอเคเลย ขับดีมากก็ที่บอกเลยช่วงล่างตัดไปเลยเหมือนรถใหม่เครื่องเกียร์ตัดไปเลยเหมือนรถใหม่นะครับแล้วก็รถเช็คศูนย์ทุกระยะใครชอบถูกใจนะครับโทรมาหาผมติดต่อขอดูคลิปดูรูปเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับนัดเข้ามาชมรถทดลองขับได้มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีความประสงค์อยากจะซื้อสดทางผมไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทางผมซื้อจากรถบ้านเจ้าของขายเองโดยตรงนะครับผมไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับซื้อราคาไหนจ่ายราคานั้นไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับผมก็ Google Map ดูได้ที่ตี๋บิ๊กรถสวยเบอร์โทรดูได้ที่ อ่าที่ผมขึ้นให้เลยนะครับผมภาพนิ่งนะฮะยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่กดติดตามเข้ามาใหม่แล้วก็รับชมผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ